ปลูกเพื่อกิน กินเหลือแล้วทำอะไร แจก สโลแกนอยู่ เดี๋ยว ปลูกเพื่อกิน กินเหลืออะไรฮะ แจก แจก แจกเสร็จมันเหลืออีกทำไง ขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้พวกเรา นั้นแล้วเราก็ยึดตามหลักนี้เนาะ มาถึงขายอย่างเดียว
โน่รถโน่โตโต
เนาะ แล้วผักที่เราปลูกก็อยากให้ทุกคนได้ปลูกด้วยเนาะนะครับ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยากประชาสัมพันธ์ เมื่อวานผมประชุมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำกับข้าวในโรงครัว โรงครัวนะครับ โรงพยาบาลนำทีมโดยท่าน ผอ. นายแพทย์โสมนัส มีนโยบายอยากจะให้ส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชน และก็นำผักจากชุมชนเนี่ยไปขายให้กับโรงพยาบาล จะรับเฉพาะสองหมู่บ้าน ก็คือเอาสองหมู่บ้านก่อนนะ คือที่หนองขอนกับบ้านอโณทัยนะครับ ซึ่งผักเนี่ยจะรับซื้อ อันนี้บอกตรงๆ เลยนะ รับซื้อต้องเป็นผักที่ปลอดสารเคมีด้วยนะครับ แต่ขอเป็นเกรดที่พอดูได้นะ ไม่ใช่ว่าสวยก็สวยยิ่งสวยยิ่งดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแค่นี้ไม่ต้องเอามาขายก็ได้ เอามากินเนาะนะครับ ผักที่ชนิดนะครับ ที่ต้องการ ที่โรงครัวต้องการเยอะนะ ผมจะแจ้งแล้วทุกคนเตรียมปลูกเลยนะครับ แล้วรับซื้อเลยนะ มีหนึ่งนะครับ แตงกวา
ขออนุญาตก่อน
นะครับ
สอง หมอคะ ขออนุญาตข้าวเปียกค่ะ
สอง บวบเหลี่ยมนะ บวบเหลี่ยม สาม ฟักแฟงนะครับ สี่ ฟักทอง ห้า ถั่วฝักยาว หก หัวไชเท้า เจ็ด คะน้า จำไว้ให้ได้นะครับ แปด กวางตุ้ง เก้า ข้าวโพดอ่อน 10 ผักกาดขาว ปลูกไว้เลย โรงพยาบาลรับซื้อ แต่ขอซื้อเฉพาะสวนพวกเรา ไม่เอาของนอกเข้ามานะครับ อย่าเอาของคนอื่นที่เราไปซื้อแล้วมาให้หมอ อย่าไปเก็บของสวนที่เขาฉีดยา ผมจะรับซื้อที่นี่แหละ ที่เราปลูกนั่นแหละ รับซื้อเลย ทีนี้ประชุมมาแล้ว แล้วก็อยากจะส่งเสริมให้ทุกคนมีรายได้นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของท่าน ผอ. ท่านบอกว่าตอนนี้มีที่ที่ยังไม่เคยมาเนาะ ผมแต่ก็รู้นะครับ เพราะว่าเราได้ส่งรูปแกดู คือที่อโณทัยนั่นแหละ จะรอรับซื้อเลยเนาะ ฉะนั้นแล้วพวกเราปลูกให้ได้นะ
ไม่มีพริกเลยเนาะหมอ พริก
พริก
พริกคนไข้กินไม่ได้
พริกใช้อยู่ครับ แต่จะใช้ปริมาณที่น้อย จะไม่ใช้เยอะเพราะคนไข้เนาะ แต่ว่าถ้าเราผลิตเป็นพริกแห้งจะซื้อเยอะอยู่ พริกแห้งนะ รับซื้ออยู่ แต่เครื่องเทศพวกที่เราปลูกเช่น ต้นหอมผักชีเนี่ย ซื้ออยู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้ใช้ปริมาณที่เยอะนะครับ 10 บาท 20 บาท มะละกอก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ปลูกมะละกอ
อย่างน้อยก็ได้กินตอนเที่ยง
โอ้ย ถ้าไม่มีชื่อก็ไปถอนออกเลย
ไม่ ถ้าปลูกมะละกอก็ตกใจ
แต่ก็ทำเช่นแกงส้มนะครับ ผมจะส่งรายการให้ แล้วก็เราก็ทำกินกันเรานี่แหละ
ของฟรี มะละกอของฟรี
แล้วก็ ทางกำลัง
โอ้บางยาได้ชัดแล้ว
ได้
เขียวนะครับเดี๋ยวพร้อมนะครับแล้วก็ อยากจะฝากทุกคนไว้อ่ะผมเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามก่อนเรามาอยู่กันตรงนี้รู้สึกสักระยะหนึ่งแล้ว อยากจะทราบถึงปัญหาที่นี่ที่เราเริ่มมาปลูกมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม ถามหน่อย
แม่งเลย
มันอะไรนะครับ
แม่งมัน กินพวก
แมลงใช่ไหมบอกหัวหน้าฝ่ายกำจัดศัตรูพืชหรือยัง
บอกแล้ว
บอกไอ้ศัตรูพืชสิ
ศัตรูพืชหัวหน้ารายงานตัวหน่อยอ้าวหัวหน้าแต่ละฝ่ายลุกยืนขึ้นหน่อยอ้าวหัวหน้าแต่ละฝ่ายลุกยืนขึ้น หัวหน้าฝ่ายศัตรู
ศัตรูพืช
ไม่
พืช
ลุกขึ้น
ลุกยืนดิ
หัวหน้าการเงินไหนลุกยืนก่อน โอเคหัวหน้าศัตรูพืชหัวหน้าการเงินหัวหน้าอะไรนะ
ห้อง
เมล็ดพันธุ์
ว่า ห้องคุย
หัวหน้าอะไรนะ
ไปเมล็ดพันธุ์ค่ะ
เอาหัวหน้า
ก็นั่นไง
แล้วตอนนี้หัวหน้าตอนนี้เราได้ทำอะไรไปบ้างอ้าวหัวหน้าฝ่ายกำจัดศัตรูพืชตอนนี้ได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างครับ
เดี๋ยว
ยังไม่มีได้ยังไงเขา
เขาแจ้งแล้วเองไม่
พรุ่งนี้จะมาดู
พรุ่งนี้จะเข้ามาดูนะ
ฉีดอะไรนะ
ถ้ามันมีแล้วถอดทิ้งเลย
อ่า
ไม่ได้ห้ามฉีดยาแมลง แปลงไหนนะเป็นแมลง
ทุกแมลงเอ้ยทุกแปลงนะครับทุกแปลงแมลง
อ๋อโอเคเดี๋ยว ร้องเรียนนะเขานะแล้วก็จัดการเนาะ
ของผมนี่ใบไม่มีแล้ว
โอเคหัวหน้า
ของผม
ฝ่ายปุ๋ยมีอะไรทำ
ไม่ใช่แตงกวาไม่เท่าไหร่แตงโม
ฝ่ายการเงินมีเงินเข้าหรือยัง
หมดเลย
ยังเนาะฝ่ายเมล็ดพันธุ์ยังไม่ได้เมล็ดพันธุ์เนาะโอเคมีอะไรก็เดี๋ยวจัดการเลยเนาะแต่ละฝ่ายนะครับเป็นผู้รับเรื่องเนาะโอเคทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวฝนมันจะตก ที่นี่เนี่ยนะจะจัดงานลอยกระทงนะครับจะจัด รายงานวันลอยกระทงของศูนย์ของเรานะครับให้ทุกคนทำกระทงมา หรือเราจะทำกระทงไว้สำหรับขายดี
เอาขายเอาเงินเข้า
เพื่อเงินเข้าศูนย์ไหม5 บาท 10 บาท
ให้กลุ่มเรา
แต่ว่าพวกเรามาช่วยกันทำ
ครับ ฝ่ายการเงินว่าไง
การเงินว่าไง
ฝ่ายการเงินว่าไง
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ร้องนี้จะเอาเงินเข้าบัญชียัง
ใครทำมาก็ทำมาส่วนที่ศูนย์ก็ควรมีที่ไว้ขายสำหรับคนไม่อยากทำเหมือนผมจะมาซื้อทีเดียวเนาะน้องๆนักศึกษามาลอยกระทงได้ไหมครับ วันเอาไม่ใช่วันลอยกระทงเนาะเอาวันไหนดี เอาก่อนลอยกระทง วันลอยกระทงอยากให้ไปดูมหรสพอยากให้ไปดูอะไรกัน แต่ถ้าเดี๋ยวน้องๆเผื่อได้เข้ามาก็จะเข้า เนาะดังนั้นแล้วพวกเราจะจัดงานลอยกระทงกันที่นี่เนาะท่านมกทายกนำสวดด้วยนะครับ ตัวเต็งอยู่แล้วนะ โอเคดังนั้นพวกเราเตรียมกระทงมานะแล้วก็ใคร
เตรียมให้หมอแพงๆด้วย จะได้มีทุนเยอะๆ
โอเคนะครับมาลอยกระทงเราจะจัดวันที่เท่าไหร่ดี ลอยกระทงวันไหน 27 ตรงวันอะไร วันจันทร์หรือครับ วันจันทร์
เราเอาวันเสาร์ดีไหม
วันเสาร์ดีไหม 20
ช่วงวันหยุดพอดี
ไหนก็ได้
เอาวันเสาร์เนาะ เอาที่ประชุมว่าไง มีใครเสนอไหม
วันหยุดเลย
โอเค ทั้งนั้นวันเสาร์ที่ 25 จะลอยกระทงกันที่นี่เนาะ เอาช่วงกี่โมงดี 6 โมงเย็น ไม่ค่ำมาก
ประมาณนั่นแหละ เริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็น
4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นเนาะ เรามาลดผักพอดีอ่ะ ถือกระทงมาด้วยนะครับ โอเค ดีเหรอ
ไม่เอาอะไรไม่เล่นไม่สนุก
พวกเรานี่แหละตีกงตีกลองกัน โอเค อันนั้นเรื่องผ่านไป งานลอยกระทงวันที่ 25 นะครับ เจอกัน อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของการดำเนินงานตรงนี้เนี่ย มันมีเกือบทุกอย่างแล้ว ลอกขาดอย่างเดียว ขาดที่พักอาศัยนะครับ แล้วที่ประชุมตั้งแต่เริ่มแรก เราอยากมีอะไรครับ อาคารที่พักเนาะนะครับ และตอนนี้ผมเองเนี่ยก็กับทีมคณะกรรมการเนี่ย ทีมงานเลยคุยกันว่า จะสร้างอาคารที่พักกลางน้ำให้กับทุกคนอยู่ที่นี่นะครับ ดีไหม
ดี
ดีแหละ เพราะว่าไม่กลับบ้าน จะได้มานอนนี่ นะครับ เป็นลักษณะอาคารกลางน้ำนะครับ ทีนี้อาจจะต้องสร้างยกลงเสาเอก ท่านผู้ช่วยได้แจ้งมาแล้วว่าฤกษ์งามยามดีวันลอยกระทงเลยนะครับ ลงเสาเอกจำนวนทั้งหมดกี่เสานะ
แปดครับ ในน้ำ
แปดเสานะครับ ใช้ทั้งหมดแปดเสา แต่เสาเอกจริงๆ ก็ไม่รู้ว่ากี่เสานะครับ ฉะนั้นอาจจะเชิญท่าน ผอ. นะครับ โรงพยาบาลน่ะ ให้ท่านมาเป็นเกียรติมาร่วมลงเสาเอกด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะถามความคิดเห็นว่าเพื่อมีงบประมาณในการสร้างเนี่ยนะครับ ผมก็เลยว่าอาจจะขอลงเสาเอกแต่จองเป็นเสานะครับ จำนวนสี่ต้น ลงเสาเอกแค่บนบกก็พอเนาะ เพราะว่ากลางน้ำลงเสาเอกไม่ได้ ได้ไหม บนบกได้ไหม เสาเอกสี่ต้นเนาะ ก็เลยว่าโรงพยาบาลเนี่ยจะขอจองเสาเอกสักเสาหนึ่งนะ เอากำหนดเสาละเท่าไหร่ดี สี่เสานั่นแหละ แต่ว่าโรงพยาบาลขอเสาหนึ่งก่อน เดี๋ยวอย่างนี้ครับ ว่าอยากให้แต่โรงพยาบาลลงเสาเอกร่วมกันเลย อยากจะชวนท่านนายกลงเสาเอกด้วยสักเสาหนึ่ง ได้ดีไหม ให้นายกจองลงเสาหนึ่ง แล้วก็ท่านเมื่อสักครู่นี่ อ๋อ รพ.สต. เสาหนึ่ง ได้ไหม มาลงพร้อมกัน ทำพิธีเลยเนาะ เสา จะให้กำหนดเสาละเท่าไหร่ แต่พี่แพงผมเงินเดือนน้อย
ก็ไม่แพงเท่ากับลูกนิมิตกับหมอ
ไม่แพงเท่า พอได้ค่าตะปูอะเนาะ
นั่นแหละ
นะครับ แต่ว่าเป็นกิจกรรมร่วมที่ท่านให้เกียรติเรา แล้วก็
ต้องคิดคำนวณทั้งค่าเสา ค่าเท ค่าอะไรทั้งหมด ทุกอย่างก็คือรวมหนึ่งเสาน่ะ ก็คือเอาให้หมดเลย
เอากำหนด
ไม่ใช่แค่ซื้อแค่เสานะ
กำหนดเลยนะ ให้ท่านผู้นำกำหนดเลยดีกว่า อ่ะ
ไม่ ไม่ต้อง